เรื่องขนาดพาไปนอนห้องเปิดห้องเก็บกุญแจก็มีเรา
ค่อยลาจ่าเหรอ เออกดไปดิ
นอนเลย เราก็งง
ป้าเนี่ยวันเกี่ยวอยู่ถ้าได้เป็นที่อะไรอะไร แล้วว่าเดี๋ยวพี่ก่อน
เหยียบสยาง
นกขาหน่อยเอ้ย
เหยียบ
ไอ้
เดี๋ยวให้พี่รับเอาเอาไปเตรียมมา ปล่อยดอยเดี๋ยวยัง
อันนี้ควานคนใหม่นะคะแม่ๆค่ะ ควานคนใหม่ที่จะมาดูแลคุณยายคำแพงนะคะ
พอดี
เมื่อคืนนี้ก็นอน นอนดีอยู่ค่ะแม่แม่มีร่องรอยของการนอนอยู่นะคะ แม่แม่ไม่ต้องเป็นห่วงคุณยายแล้วนะคะ คุณยายได้ที่อยู่ใหม่นะคะ บ้านใหม่ที่
ไม่ได้มันแพง
อ่าสมบูรณ์แบบค่ะแม่แม่อาหารการกินก็ สมบูรณ์ค่ะ ฝั่งนู้นก็จะเป็น น้องช้างนะคะสองเชือกนะคะ อยู่ฝั่งนู้นนะคะอ้วนท้วนสมบูรณ์ค่ะ
เดี๋ยวมูจะเราสื่อว่า
แต่ว่าวันนี้ยังให้ควานนกนะคะ
โอ้ย
พาเข้าอยู่ค่ะ
โอ้ย
เดี๋ยวเราอยู่อีกสักสองวันนะคะ
มันนี่ก็สิอ่ะลุย
ฮะ
มันนี่ก็สิอ่ะ ยาสีม่วงเราไม่มีใช่ไหม
มันไม่ต้องใช้แล้ว ดูแล้วมันมัน
เอาแค่ล้างให้มันชุบเชิญก่อนเนี่ย
มียาล้างล้างมา
เฮ้ย
ไปแล้ว
เอา
ตะนกเธอถือไม้อันนั้นให้ฉันหน่อย
ไม้คิวฟี่
เอา
ขากล้อง
ตัวไหนไม่ได้แบบ
อันนี้เขาก็จะเตรียม
เอาเนี่ย
กวนข้าวเหนียว กับน้ำกระเจี๊ยบนะคะแม่แม่ มีหัวอาหารด้วยเนาะ
มีมีหัว
นี่มีหัวอาหารด้วยนะคะ
นี่นี่ข้าวเหนียว
อันนี้ข้าวเหนียวค่ะแม่แม่ค่ะ อันนี้จะเป็นข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็จะมีกระเจี๊ยบค่ะ กวนเข้าด้วยกัน
ถ้าไม่มียา
กระเจี๊ยบ
นะคะ
ยากิน
ยังไม่เอาลงมา
อันนี้เป็น อ่า
เตา
เตานะคะสำหรับกวนนะคะ เป็นอาหารเสริมค่ะแม่แม่ค่ะ
ยายาม่วงมันไม่ใช่หรอกครับ
เอาเนี่ยเออ
โอ้โห อันนี้เขาเรียกว่าช้างใช่ไหม ไม่ใช่ฮิปโปใช่ไหมคะ
ไม่ใช่แค่
<laughs> ไม่ใช่ฮิปโปใช่ไหมคะ
เอาเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว อันนี้คือปลดโซ่ค่ะแม่แม่ปลดโซ่นะคะ ให้ช้างเดินหากินนะคะ ตามอาณาเขตของเขาค่ะ อาณาเขตถามว่ากว้างไหมก็กว้างค่ะ แล้วก็จะมีต้นไม้ใบหญ้า มีเถาวัลย์นะคะ มีเถาวัลย์ให้ช้างได้ทานนะคะ เป็นแบบธรรมชาติเลยนะคะ ก็จะมีต้นไม้นะคะ อ่า ช้างเขาก็จะกินของเขานะคะ
เอา
อย่างต้นจามจุรี ต้นจามจุรีช้างก็กินนะคะแม่แม่ อ่า ต้นอะไรนะ นกภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรนะ
นี่ครับผม
อ่า ต้น ต้น ต้นสีแค้วไหม อะไร ต้นอะไร ต้นสีแค้วนี่ไหม
ค่อย
เออ ต้นคอย ต้นข่อย ต้นข่อย
เอาแล้ว
เนี่ยค่ะ ต้นข่อย เยอะค่ะ จะมีเถาวัลย์ มีหญ้านะคะ ข้างในตรงที่คุณยายพักค่ะ ยิ่งมีหญ้าเยอะ
เอากระเจี๊ยบมาให้ผมด้วยนะมีไหม
เอา
นี่ อันนี้ช้างค่ะ <laughs> โอ้ย
เอาเลย เจ็บนะ
ช้าง
เบอร์
ช้างนะคะ หนูไม่ได้บูลลี่นะ
ประมาณสัก
แต่ว่าน้องเหมือนฮิปโปมากเลย ไม่ได้บูลลี่หนูเลยนะ <laughs> โอ้ยน่ารักอ่ะ เหมือนช้างการ์ตูนเลย
พวกกันนั่นน่ะ
เหมือนช้างการ์ตูนเลยค่ะแม่แม่อ้วนมากเลย อ่า คุณยายก็จะทายานะคะ เมื่อเมื่อวานนี้ตอนที่พายายขึ้นรถนะคะ ตรงหัวคุณยายก็จะโดน อ่า เหล็กที่อยู่ข้างบนรถนะคะ ก็จะทำให้แบบ
เอาคันนี้มั้งเลยพี่
มีรอยถลอก
เอาคือทอคัน
นะคะ มีแผลข้างบนนะคะ
ตาขมุกกันนู้
ตอนนี้ควานก็กำลังจะ อ่าทายาให้ค่ะแม่แม่
ว่าเออพูดแต่คนถึงตอนนี้มันแบบไปแปะนี่
ลอง
นี่
ข้างหน้าเอาไว้ก่อน
ค่อยๆทายานะคะ ข้างบนนู้น เพราะว่า อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ กระดานใช่ไหม คุณยายค่อนข้างบางค่ะแม่แม่
ก็ม่อมบาง
เออ บางมาก
โดดไม่ได้
ไปได้เลยผมดูแล้ว
เขาเรียกว่าก็ ก็มอง
โดดไม่ได้
กระหม่อม
มันเด็กไหม มองมันเด็กเลยบอก
ถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นภาษาอื่นก็ก็หม่อมถ้าเป็นคนไทยก็หน้าผาก
เออ กระหม่อมตรงนี้ อันนี้หน้าผาก อันนี้คือกระหม่อม
คนละภาษาเหรอ
เออ
เนาะ เอาเนี่ย
ตอนนี้พ่อควานนะคะ ตานกก็ ช่วยช่วยช่วยควานคนใหม่ดูแลยายอยู่นะคะ เราก็จะอยู่ที่นี่สักสองวันเนาะตานกเนาะรอพี่บี พี่บีจะมาวันศุกร์นะคะ แม่แม่ไม่ต้องเป็นห่วงคุณยายนะคะ
มา นี่
คุณยายได้บ้านใหม่ที่
ไอ้อ้วน ไอ้อ้วนไม่เป็นไรแล้วปล่อยให้มันมาไอ้อ้วนมันไม่ทำหรอก
<laughs>
ถ้าตัวนี้จะชนยังไงก็มันก็ไม่ไปไหนเหมือนจะชนรถถัง
และ
ไม่ถ้ามีควานเนี่ยไม่มีปัญหา
ให้มันดมดมให้มันดมกลิ่นไปเลย
ถ้ายืนอยู่ใกล้ๆกันถ้ามีควานจะมีปัญหา
คือคือคือเหมือนเขาเขาแบบว่าเอ้ย เขาชื่ออะไรนะคะ
เดี๋ยว
ตัวนี้ ชื่ออะไรนะ
ขมูนะ
คำมูล
แต่ชื่อเล่นชื่อ
คำมูล คำแพง นู่นน่ะ
มาลี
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 แต่แต่แต่ตัวเนี้ยชื่อเล่นชื่ออ้วน
อ้วน ฮิปโปเฮ้อหนูเหมือนฮิปโปมากเลย ไม่ได้บูลลี่นะ <laughs> เหมือนเหมือนเหมือนเขามาทักทายคุณยายยังไงไม่รู้เนาะ
ร้านผลไม้ด้วย
เออไปไปนู่นแล้ว
เหมือนเขามาทักทายคุณยายค่ะแม่แม่
ถอย
เอ๊ะใครมานะ
เฮ้ย
หนูได้สมาชิกใหม่แล้วนะอะไรประมาณนี้นะคะ
ไปเลยเนาะไปเดินไป ไปหาไอ้อ้วนไปเลยไอ้อ้วน ตามกลิ่น
อายาย
เดี๋ยวมันก็ไม่เคย
ดูดูแต่ยายดูแต่ยายของเราแค่นั้นแหละว่าจะยังไงแต่ถ้ามีควานอยู่คงไม่เป็นไร
เดี๋ยวมันทั้งวันแหละมันตามกลิ่นตัวนี้แหละ
กินใหม่ไง
อ๋อกินใหม่กินใหม่มีการทักทายกันค่ะแม่แม่
เดินดีกว่าสองตัวนี้อยู่มั้ง
แต่คุณยายมาลี
นี่เสียงไอ้มา
นิ่งค่ะคุณยายมาลีเขา
ไอ้มันลีไม่ตีหรอกถ้าฟันอยู่
เขาเขาตาบอดสองข้างใช่ไหม
ใช่
คุณยายมาลีตาบอดสองข้างค่ะแม่แม่
บอดมันทำไมทุกตา
ไอ้ <laughs> ตามันตีมันอ้วนไง <laughs> ตามันตีไงแต่นกถ่ายรูปคู่หน่อย
ตานิดเดียวเลย
แต่นกถ่ายรูปคู่หน่อย <laughs> ถ่ายรูปคู่หน่อยถ่ายรูปคู่หน่อย ไอ้ ก็หนูตาตีไง เหมือนช้างการ์ตูนเลยเนาะ
เหมือนเหมือนที่อยู่ในหนังอะ
ใช่ใช่เหมือนการ์ตูนอะ เดี๋ยวเราไปหาคุณยายต่อหรือว่ายังไงอยู่นี่เหรอ ก็คือเขาเขาเขาปลดโซ่ค่ะแม่แม่ส่วนคุณยายก็ไปพักที่เดิมใช่ไหม
กินผลไม้ที่เหลือ
ไปกินผลไม้ที่กองไว้
อ๋อไปกินผลไม้ที่เหลือ โอเค ดูคุณยาย happy อยู่ค่ะแม่แม่ ไปนู่นเหรอ